นี่แหละครับวิถีบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะ หลังฝนตกเสร็จครับนี่ ออกหาวาน ป่านะครับ ออกหากินน้อยนึง นี่แหละ เพื่อครอบครัว มีหน่อยพอได้ กันนี้กันครับ นี่ประทังชีวิตไปมือมือครับผมนี่ นะ มีหน่อยกินหน่อย ตามธรรมชาติเท่านี้แหละครับผม หวานแหกันดูนะ แต่ว่าบ่มีตัวบ่หูนะครับประมาณนี้ครับผมลอง สัมผัสวิถีบ้านเฮาเนี่ยครับ ในเมืองกรุงมันก็ยังว่าแหละครับอีกแบบนึงครับ หวานพอได้เกลียวได้กิน ได้ปิ้งได้ทอด กินกับน้ำพริกประมาณนี้ครับ นี่แหละ วิถีบ้านเฮา ลองมันว่าจะมีตัวบ่ มีบ่ครับ มีบ่ ฮะ ไก่พดโอ้พอได้เห็นอยู่ครับเห็น ดินเดวๆเดวอยู่นะครับ นะ อืม ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม อยู่กินแบบง่ายๆครับ นะ ลองดู ประมาณนะครับ นี่ ห้วยในบ้านนะครับผมประมาณนี้ หากินง่ายเนาะแต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีป่าครับ แต่ช่วงน้ำหลากก็โอเคอยู่ครับผม แต่ว่าบ่ค่อยมี กันอะไรแต่เขาหา พอได้อยู่ได้กินครับบ่ได้พอถึงขนาดเฮ็ดขายนะครับ ลำห้วยหน่อยๆครับผม ประมาณนี้ สู่ วิธีหน่อยๆ ลดค่าใช้จ่ายหน่อยครับถึงว่าบ่ได้หลายก็ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวครับ นี่แหละ ผมก็เฮ็ดคือกันแบบนี้แหละครับผมหากิน เช้าแลงคือกันนะครับผมลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวหน่อย แต่ก็มีงานประจำ ประมาณนี้ครับผม มีหน่อย มีหลายครับปนเปื้อนไป อืม นี่นะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็ในหมู่บ้านนะครับผมประมาณนี้ ฮอดหมู่บ้านละ ไกลๆนะครับ ในหมู่บ้านในห้วยในหมู่บ้านนะครับ ของกัน นี่ นี่แหละแค่นี้แหละ พื้นที่ไว้หากินครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับผม